สวัสดีครับไอ้พวกเชี่ยหมาทั้งหลายถ้าเกิดคุณยังไม่ กดติดตามแล้วก็ถ้าคุณกดแล้วคุณจะเป็นคนสวยหล่อเหมือนควายครับ ไม่ใช่สิ คุณจะเป็นคนสวยหล่อเหมือนหน้าโดดหน้าดาหน้าดีดอะไรก็ไม่รู้เข้าใจไหม คนที่ยังไม่กดก็เป็นหมาควายต่อไป อย่าลืมแชร์ด้วยล่ะ ทำสายที่หน้าให้ก็จะสวยหล่อเหมือนหน้าเดช หน้าเดชสิหนูว่าแย่แย่แย่ก็ไม่รู้ จำชื่อพี่ก็ได้ไม่ก็ดูได้กันนะจ๊ะ โอเคพอดีเล่นในเกมนะวันนี้เราจะไม่ได้ค่อยอัปเดต อันนี้สักเท่าไหร่นะครับพอดีแบบ ทำเสียงมันแบบ แย่เกินไป เสียงเมื่อกี้แย่มาก โอเคนะครับวันนี้มันมีอัปเดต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 ดิ ข้างถนนที่เคยชวนเราไป โดดเรียนนะฮะมันมาเป็นบอส เราจะไปสู้กันว่ามันจะกากแค่ไหนกันเชียว พอดีไม่มีใครสู้ผมได้ ก็บ้าแล้ว อ่ะเข้ากัน จะออกมานะครับเอาเข้ามาแล้ว นี่ครับเราจะนั่งหน้าเลย โอเคได้นั่งข้างผู้หญิงแต่งตัวฟรีนะครับ ก็ไม่ได้หนักหัวอะไรผมมากสักเท่าไหร่เลยก็ ไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยวดูคอมเมนต์ได้ติด โว้ยอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้ คนขับรถสามคนนี่มันเยอะเกินไป เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันคืออะไร โอเคเริ่มปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ระบาด เดี๋ยวจะพาไปดูน้องชิบะ ใครไม่สังเกตเห็นก็แล้วไปจะพาไปดูชัดๆนี่ใครเห็นเสื้อดำมั่งนั่นแหละจะเป็นบอส ในอนาคต นะพอดีเราเลือกมั่วนะครับแล้วไปเจอบอสใหม่เนี่ยตอนแรกผมเล่นกับเพื่อนนะครับซึ่ง ตอนนั้นคลิปนั้นวิดีโอนั้นมันลบไปแล้ว เพราะว่าขี้เกียจไปพากย์เสียงใหม่ไง เราเป็นตัวเดียว โอ้ที่มีแต่ของสรรพสิ่งมากมาย เราเป็นโต๊ะเดียว ที่มีแต่ของสรรพ นี่ครับการแย่งอะ เนี่ยการแย่งแบบนรกก็คือการนั่งเก้าอี้ ไม่จะแย่งกันทำไมกูก็แย่งอะโหผมได้เอบวกนะครับพอดีผมดีเกินไปเรียนเก่ง ขโมยกล่องชาวบ้าน ใช้ช่องเขายังเก่งไหมฮะ จะแถมด้วยได้ฮะต้องขโมยกล่องชาวบ้านเขามา ว้าว อี ใครเก็บไปฆ่าหมด เอาให้มา เอาเดือดเลยนี่ ไปไหนอ่ะเจอ โอ้ยต้องการกล่องยาเว้ยเออ อันแรกเจอเลย ทิชชู่ อ๋อกล่องยาอีกแล้ว นี่ครับร่วงที่สองเราจะมาดูจากตัวใหม่ แล้วตัวใหม่นี้อัปเดตมาในแบบ เริ่มมาก็ขึ้นเลยเหรอ วัด คือผมโหดเกินไปใช่ไหมครับ พอดีก็ไม่ต้องรอมาก นะฮะสัก แค่ห้าวินั่งเข้าได้ทันฮะ เราจะไม่นั่งให้เสียเลือดนะฮะ ทิ้งไว้สักสิบวิ เอ้าทำไมพวกมันไม่ได้รถอ่ะ เอ้าทำไมพวกมันไม่ได้รถ ที่อย่างวะ ไอเนี่ยคนทำบ่อยเจอบ่อยด้วย ฮ่าฮ่า อะไรฮ่าฮ่าอะไร ช่วยด้วย แต่ละอย่างนะครู ก็เห็นมันรอดอ่ะโอ้ ก็เห็นคนมันรอดกันนะ แย่ต้องให้กินโดนัท คุณครูมิสทรีจงไป โอเคอย่างนั้นครูใหญ่ที่โหดมากปลาเถื่อนเป็นซอมบี้นะ เรียกฉันละฉันขอไปเป็นซอมบี้ตามเขาก่อน เอา ตอกแตกตอกแตกตุกชอบชวับชวับ ไม่อะ ใครรู้มั่งไปที่จูไปทำอะไรเช็ดตูไงเพื่อน ถูกต้องตามกฎระเบียบตามเก้ามม เออทำไมผมจะไปหา น้องหมอชิบะ น้องหมาชิบะคือห้ามขึ้นตรงนั้นนะจ๊ะ หมาชิบะคือต้องเปิดประตูไปได้ จะมีช่วงหนึ่งที่ไปได้ จ้ะ นี่ไงช่วงนี้ เราจะรอข้างๆนะ กล้ามาก นางเรียบร้อย นั่งเรียบร้อยนะครับ โอ้กว่าจะได้มา มีน้องหมาชิบะอยู่ตรงนี้เลย ไปสิ ตรงไปสิ เร็ว เร็ว ครูอย่ามาทางนี้ นี่ทำน้องหมาชิบะ เป็นไง ผมไม่รู้ชื่อกัน มันชื่อไหนได้แบบน้องชิบะก็ ขออภัยให้ตรวจด้วย เพราะกูรอ เข้าใจไหม เพราะกูรอ ไม่เข้าใจแล้ว เพราะกูรอเกินไปไงล่ะไอ้เว้ย เก็บของมา ไม่ย้อย นี่ครับ พอดีดิบ จับเจ้าเติม สามสิบโลปัก ก็บ้าแล้ว เฮ้ยน่าใจว่า เฮ้ย ทรงโคตรเกรียน เย่ เหลือจะคนเรื่องสอง เป็นฤดู จอนพาไปกับฤดู แต่มันมีโหมดยากเข้ามานะครับซึ่งผมยังไม่เล่นดีกว่านะ เพราะว่าเราไม่รู้นะ เราต้องมาตรงนี้ ไปหาข้างบนดีกว่ามีอะไรไหม มีคนตามมีคนตาม นี่กล่องให้เปิดนะครับ เอาเอาลงสิ ลงล่างเพื่อน ข้างบนไม่เปิดไม่ย้อย อันที่สองเหมือนเดิม นี่ไงว่าแหละ เนี่ยคุณครูคุณครู ขอเปลี่ยนนะเก้าอี้ เก็บกุญแจไปด้วย นี่เก้าอี้คุณครูว่าใครจะมานั่ง นี่เก้าอี้คุณครูว่างนะเพื่อน เห็นไหมเนี่ยว่างเนี่ยว่างเนี่ย ว่างเนี่ย ว่างเลยไม่มีใครสนใจแล้วเหรอ ไม่ต้องนั่งก็ได้นะครับจริงๆคือลองมาแล้ว มันเริ่มไม่ลด ผมเกลียดตอนให้ไม้เนี่ยใครให้ไม้ไปนั่ง มันจะแย่เกินไปนะฮะ เข้าใจไหม
อัดคลิปอยู่เหรอ
นั่นไงหลุดจนได้ เอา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 ได้แล้ว นี่คุณลุง เมื่อไหร่จะเปิดให้เราไป แว่นแย่ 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 แว่นแย่แย่ อีอีอะอีอะอะปูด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 ูอีอีอะ โอเปกาวโอเปแตวโอโปตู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  ตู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  ลุงตู ฉันต้องการเบิดโลก้าของได้ว่ามีโจรสลัดบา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 ขี่ม้าอยู่หรือเปล่า อันนั้นจะ อืมอืมอืม หยิบขโมยเขาเหยียบ ดวงนี้แหละ ลวงดิเอาอ๋ออ๋อลืมเก้าอี้เอาตัวเอง เอาเพื่อน เก้าอี้ทะลุ มันก็ออกไม่ได้ใครนั่งเอา ออกได้ใช่หรือก็งงด้วยนั่งได้ไง นี่งงนะฮะนั่งได้ไง ผมรู้ฮะไปก่อน เล่นมานาน พวกคนนี้จะรู้จักนะฮะ อืมเพื่อนเริ่มมากันดิ ผมจะชอบใช้สูตรแบบ อ่ะ มาเลยหนึ่ง มันก็ได้นะฮะมันก็นำนะว่าทำ ไอคนที่เอามาตอกลวงอย่างเงี้ยคือ ผมเนี่ยเบอร์ก่อน นะฮะ ต้องว่าเขามาก ผมเนี่ยเบอร์ก่อนนั่นแหละ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวห้องเพื่อนจัดการกันเอง โอ้ เดี๋ยวห้องคือต้องแล้วห้องครัวเนี่ยมัน นรกเหรอ มันก็ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ มันจะมีให้ห้าไม้ เอาแย่ เพื่อนมาปิดอันสุดท้ายสิฉลาด ไอ้ที่มันโล่งอะเนี่ย อืม เราจะไปข้างหลัง ถึงช่วงข้างหลังแบบรวดเร็วอย่างนี้ หาไม่ได้ง่าย หมด ทันแน่นอนครับ รางเหลืออีกหนึ่งเหลือ เหลือเฟือ ให้เพื่อนไปปิดซ้ำไปซ้ำมากัน อืม และ อาชเว็บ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 เนี่ยครับวิธีหมดอ่ะเผาผลาญหมดแล้ว จบ อืม พอจะระเบียบแล้วกัน ในระหว่างที่เพื่อนก็ วุ่นวาย มากๆ เห็นบ้าบอกแล้วมันนับ อือฮึ ดูแลไปรอเลย คุณลุงตาแก่อยากสู้มาก แต่ก็สู้ไม่ได้นะครับ มันต้องทำยังไงถึงจะสู้ได้งงนะ งงเกินนะ อยากสู้อ่ะ อืม ว่าแล้วแล้วมันเรามาได้ไง เออ เก็บรอดเก็บรอดคนแรกเย่ นี่ทุกคนกับ เดี๋ยวจะย่อส่วนในภายหลังใครจะเอาก็ย่อไปเลย นี่ นี่ครับ จะย่อส่วนในภายหลัง เราย่อส่วน จะย่อส่วนมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือมันจะย่อส่วนมาแบบแถวนี้แหละ นะ เราจะย่อส่วนนะเย้เพื่อน นี่ครับเราไม่ต้องหนีนะฮะ ปล่อยมาเลย เมื่อบงตีหัวแตกเลย นั่นไงมาแล้วไอ้ เหลือย่อส่วนแล้วฟิว ถูกเป๊ะ นี่แหละครับ ตามที่ผมบอกเพื่อนอย่าลง มันเป็นน้ำยาตาลีนะอีมอ จริงด้วยน้ำยาตาลี เฮ้ยนายเนี่ย จะเอากูพุตตุตาพุตบอพุตตุตาพุตบอ อืม อืมอืม อืม มาเดินก็ได้อะ อะไรอะไรอะไร เพื่อน เอามีมีโค้ดมีโค้ด อืมเพื่อน ถามแหละ ฉันไม่ยอมแล้ว ก็มาครับ
แม่อาบน้ำก่อน
เก็บไปก่อน นี่ครับ พร้อมสู้ครับ ประยุทธ์พร้อมสู้ อือหือเฉียดมือขอบคุณพระเจ้า เอาเอา เพื่อนไม่กด ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ไปไงล่ะครับ พอดีหมดเกิน ไปอยู่ตรงนี้ แนะนำนะฮะ อือฮึ เกือบ มันก็ไม่โหดนะครับ อือหือเกือบ อือหือ พิมพ์ยัง คิดดีมากๆแย่
ทำไมรู้สึกอยากตีผีโยก
นอนไม่ได้คุณผู้ชมเอามอย ระหว่างนี้แหละครับ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวจบเอง ยาตาลีนให้เขานะครับ เอายาตาลีน ไม่ให้เขาสิ ยาตาลีน เอายาตาลีนให้เขาสิ เจอล้างมือกินแล้วตายให้เขาสิ กินเลย
อาบน้ำเสร็จหยุดนะ
เด็ด อร่อยจังเลย นี่ครับผมแกชอบเลย เราต้องไป นี่ครับเรารู้วิธีนะครับ นี่ครับเราจะไปอยู่กับโจ๊กเกอร์ แล้วก็มาใช่ไหมแล้วเราก็จะกลับนะฮะ ไปอยู่แบบปกติ นะฮะแล้วเราก็จะมาบอกว่า
อาบน้ำเสร็จแล้วหยุดเลยนะ
อ่ะ
อาบน้ำละ
เราก็ชึบ ชึบชึบชึบ จะบอกว่าลมภาคหน้านะแบบโหนเนี่ยจะมาในภาคแบบ เฮ้เฮ้ นี่อันนี้แบบโหนไม่ค่อยมีใครเลือก แบบอากาศ คุณมาไม่มีใครเลือกเลยอ่ะ จะรอดไหม เราชอบปีนตรงนี้ เดี๋ยวจะมาปีนให้ดู ว่ามันปีนง่ายง่ายขนาดไหน ชึบ หาขนาดนี้ เย่ เงี้ยว เย่ เย่ ทำไมตอนนั้นมันปีนได้ เอาคืออะไรเนี่ย What อืม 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 โอเคมันต้องปีนอย่างนี้จำได้มัน ปีนนี้มาปลายๆเหรอ อืมมาได้สักที คือมันมีที่ปีนแบบ หลากหลายรูปแบบมากๆเอ๊ะ รอดนะฮะ เอารอดรอดอีก ใครเชื่อตรงนี้มันจะเป็นฉากที่ เหมือนจะเป็นฉาก ตอนที่หนีซอมบี้ขึ้นนะฮะ ใครยังวอเคยดูนี่ย้อนไปดูได้ เนี่ยจะเข้ามาในร่องตรงนี้ใช่ไหมฮะ ไม่สิต้องปีนพิซซ่า อ่ะ